สวัสดีครับ เจอกับช่องหากินบ้านๆนะครับผม จะพามาอัปเดตต้นกระท่อมนะครับที่บ้านนะครับ ปลูกไว้10 กว่าต้นนะครับ อยู่ที่สวนครับ ผมเสียบยอดไว้นะครับ ลงดินได้ประมาณ2 อาทิตย์ครับพวกนี้ นี่นะครับ เป็นเสียบยอดหางกั้งก้านแดงนะครับผม เพิ่งลงได้2 อาทิตย์ครับ กลางสแลนไว้1 อาทิตย์นะครับผม นี่ครับ ปุ๋ยก็ใส่พวกขี้วัวนะครับ อันนี้หางกั้งก้านแดง อันนี้ก้านแดงครับผม แต่ตอนนี้ก้านแดง นี่ก็ แมงดาครับผมอันนี้แมงดาปทุมครับ ต้นนี้ใบค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับดูครับ ฝ่ามือผม นี่ ใหญ่มากอันนี้ เสียบกับกระทุ่มนะครับผม ผมก็ไปหามานะครับเอามาเสียบ นี่ก็ หางกั้งเหมือนกันครับหางกั้ง กั้งแดงปทุมเหมือนกันครับ เสียบต่อกระทุ่มเหมือนกันอันนี้ผมฝังจมดินเลยครับ เนี่ยผมก็ใส่ขี้วัวข้างๆครับ ผมรดน้ำเลยครับทำเป็นร่องยาวเลยครับ นี่ก็อันนี้ก้านแดงครับผม อันนี้ลงดินประมาณ1 เดือนครับพวกนี้ อันนี้ เป็นหางกั้งครับ ดูยอด นี่ยอดนะครับ โดนหนอนกินครับผม ดูโดนหนอนแทะ รอแตกยอดครับ อันนี้ก้านแดงครับ ขึ้นแตก3 ยอด นะ สวยครับ รอไปมันรอมพุ่งขึ้นนะฮะ ท่านใดชอบคลิปวิดีโอก็กดถูกใจให้หน่อยนะครับ กดติดตาม นี่ก็เป็นหางกั้งครับ พอมันโตมันก็จะกลืนนะครับเนี่ย ให้ดูชัดๆ เริ่มจะกลืนกันแล้ว นี่ครับต้น อันนี้ก้านแดงครับ โตหน่อยครับตอนนี้ นี่3 เดือนได้ครับตอนนี้ ผมปลูกไว้นะครับเป็นต้น ตอนกิ่งนะครับอันนี้นะครับ เนี่ยครับ ใบมันก็กินได้แล้วครับแต่ต้องเลือกใบด้านล่างนะครับอันนี้นะฮะ กิ่งล่าง ดูต้นนี้ครับ สวยครับ นี่ก็เสียบยอดเหมือนกันครับ ตอกระทุ่มเหมือนกันครับ พันธุ์ปทุมครับ หางกั้ง ต้นนี้ก็สวยครับนี่ครับ กำลังสวยเลยครับรอแตกยอดครับ ยอดสามปางขึ้น นี่ครับกลืนแล้ว กำลังสวยครับรอโตครับ อันนี้ของชุมพรครับ สั่งมาปทุม ก้านแดงชุมพร ครับวิดีโอก็ จบแค่นี้นะครับให้ดู พัฒนาการนะครับ อันนี้นะครับ ต้น เดี๋ยวอีกประมาณ1 เดือน จะถ่ายลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับ ว่ามันจะโตแค่ไหนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับผม